นี่ครับมันเล่น สายนี่ครับ ตอนแรกมันวางเลยนะอุ้ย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 นะครับท่านผู้ชมดู
โอ้ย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 
มันกัดครับอุ้ยลาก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 ครับโอ้โห โอ้ย
ว้า
ไอซีซ่านะครับก้านกล้วย
ว
อุ้ยมาแล้วโอ้โหกัดไม่ปล่อยครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับไม่ เออมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โห ดูนะครับ
ไอ้
ไปเลย
มั่ว
เอาไปก้อนนั่งซบไป
แล้วมึง
โอ้ ดูสิครับโอ้โหมันกัดแน่นเลยนะ
มาทะลวงไส้
เนี่ยโอ้โห มาทะลวงไส้มาทะลวงไส้อะไรนะ
มาทะลวงไส้
หมัดทะลวงไส้เอาก้อนพูดกับคนดูหน่อย กำลังทำอะไรอยู่
กำลัง เล่นกับแมวอยู่
แมวชื่ออะไร
น้องเซซ่าหรือน้องก้านกล้วย
ก้านกล้วยก็ได้นะครับเอาเลย อุ้ยสายติดไปเลย